ความรักคือความเข้าใจ ความเข้าใจสำคัญที่สุดไอ้ความรักก็คืออ่าที่บอกว่ารักกันรักกันหึงกันแสดงว่าคุณก็ยังไม่ได้รักกันคุณยังหึงกันออกจากบ้านเสร็จปั๊บก็ไม่ไว้ใจกันเหมือนกับพี่กับภรรยามันผ่านอะไรกันมานานมากเราเริ่มจากการรู้จักกันธรรมดารู้จักจากการคุยกันธรรมดารู้จักกันเริ่มการเป็นเพื่อนกันจนมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันใช่พี่อาจจะไม่ใช่สเปคเขาเขาก็อาจไม่ใช่สเปคพี่แต่พอมาอยู่ด้วยกันมันเกิดเป็นความรักและความเข้าใจความรักมันต้องเข้าใจกันว่าเขาทำตรงนั้นเขาชอบตรงไหนไงเขาถึงชอบชอบแต่งตัวเขาต้องมีเพื่อนไงถึงออกไปนอกบ้านหรือคุณจะไปกับเขาไหมล่ะอะไรเงี้ยมันอยู่ที่การเข้าใจกันเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างก็คือเพื่อนกันแล้วก็เป็นแฟนกันที่อยู่ด้วยกันความเข้าใจถามภรรยาเนี่ยหึงพี่ไหมหึง <laughs> ไม่มีใครที่ไม่ห่วงสามีไม่มีใครไม่ห่วงภรรยาหรอกทุกคนหึงหมดแต่มันต้องเข้าใจกันแค่นี้มันก็จะมีความสุขแล้วก็ผ่านไปได้มองทุกวันให้มีความสุขพอมองหาคนที่คุณรักแล้วก็เขารักคุณดีกว่าอยู่กับเขาตรงนั้นดีกว่า มรสุมของพี่ก็คือเรื่องคุณพ่อคุณพ่อล้มคุณพ่อป่วยนี่คือมรสุมก้อนใหญ่มากเลยเขาคือเสาหลักของทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านพอเขาล้มเสร็จปั๊บมันเป๋หมดเลยอะไรทุกสิ่งทุกอย่างหยุดหมดมันต้องมาเริ่มใหม่อันนี้ก็คือมรสุมที่เราจะต้องรับกับสภาพของพ่อที่กลับมาแล้วแต่ก็ต้องติดเตียงชายลูกชายเกิดมาก็คือมีปัญหา ปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้อไม่ค่อยแข็งแรงน้ำเนื้อหัวเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือมรสุมอีกอย่างมันคือแก้วตาดวงใจเรานะทำทุกสิ่งทุกอย่างจนเขากลับมาได้เยอะขนาดนี้นะฮะก็กลับมาได้ก็มันอยู่อยู่ในการแก้ปัญหาตลอดเวลานี่ก็คือมรสุมเป็นห่วงห่วงลูกที่สองแล้วห่วงลูกที่สามก็คือหนักเลยอันนี้ภรรยา ภรรยาเกิดอุบัติเหตุมันไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้น รู้อย่างเดียวว่ารถคว่ำรถชนหลังหักก็ทำใจอย่างเดียวว่าภรรยาอีกคนนึงจะติดเตียงมันจะเป็นอะไรไปวะเราก็ต้องอยู่ได้สิวะก็ต้องไปไหนก็ต้องไปด้วยกันปาฏิหาริย์มากมันจังหวะเหมือนกันอ่ะพี่โชคดีเพราะว่าผ่านมาตรงนี้พี่ว่ามันมันไม่มีอะไรหนักขนาดนี้อีกแล้วชีวิตพี่น่าจะอยู่ได้ละอยู่กันได้กับมันละเพราะฉะนั้นใครมีปัญหาเลยพี่จะชอบให้ให้กำลังใจเขาสู้ต่อไปเดี๋ยวมันก็ผ่านไปพยายามคิดบวกไว้นะฮะอย่าไปคิดอยู่ไปอยู่กับมันเยอะอยู่กับปัญหาเยอะเกินไปพยายามถอยมาแล้วก็มันมองมาถอยกลับมาแล้วไปมองที่ปัญหาดีกว่ามันเกิดอะไรขึ้นเราอยู่กับมันได้เราแก้มันได้เชื่อดิไม่มีปัญหาไหนที่แก้ไม่ได้หรอก สู้ต่อไปทุกคนก็มีปัญหาหมดแล้วมันก็จะผ่านไปเชื่อดิมันต้องแก้ได้อย่าไปจมปักอยู่กับมันอยู่กับมันหมกมุ่นอยู่กับมันอย่างเดียวแล้วมันจะหาทางออกไม่เจอหรอกถอยออกมาแล้วก็มองมันว่ามันเกิดอะไรขึ้นวะสนุกกับมันมองเป็นเรื่องบวกไปอย่าไปมองลบ วัยมันไปเองมันก็ทำให้เราเบื่อเบื่อตรงนั้นแล้วก็มารับผิดชอบครอบครัวมากขึ้นซึ่งสมัยก่อนมันก็ไม่ค่อยได้มองครอบครัวหรอกคิดอย่างเดียวว่าตัวเองไปหาเงินหาเงินเสร็จปั๊บเข้าบ้านเข้าบ้านตัวเองก็ไปใช้ชีวิตของตัวเองอย่างเงี้ยครอบครัวก็ลืมๆหลงๆบ้างบางทีก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจอะไรเงี้ยแต่พออายุเยอะขึ้นก็เริ่มจะใส่ใจกับครอบครัวให้รายละเอียดกับครอบครัวให้กับลูกให้กับภรรยาเยอะขึ้นมันก็เลยทำให้เราโตขึ้นแล้วก็คิดมากขึ้นต้องเป็นเรื่องสำคัญนะเราต้องมามองเราตัวเองตลอดว่าเราตัวเองทำสิ่งที่ทำลงไปนั้นถูกผิดหรือเปล่าไปเที่ยวนอกบ้าน เหลวไหลไม่เข้าบ้านกลับบ้านช้าเมียไม่พอใจก็จะมาเกาละว่าเราจะไม่ควรทำอย่างนี้นะไม่ควรทำให้มันเกิดขึ้นอีกอะไรเงี้ยเกาเกาเราดีแล้วล่ะกลับมามองตัวเองก็คือเกลานิสัยตัวเองคุณยังรักเขาไหมอ่ะแล้วเขาก็ยังรักคุณอยู่ไหมอ่ะถ้ารักกันก็ควรจะให้อภัยกันนะพี่ว่านะถ้าอยู่ด้วยกันยังมีความสุขอยู่ไหมอ่ะยังต้องการกันอยู่ไหมอ่ะทะเลาะกันหนักขนาดไหนแต่ยังรักกันเมื่อไหร่ยังรักกันอยู่ยังห่วงอยู่ยังต้องการกันอยู่ยังต้องการเดินไปด้วยกันอยู่ยังไงก็ต้องให้อภัยกันของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนิสัยแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นจะเอาพี่เป็นบรรทัดฐานหรือแฟนเป็นบรรทัดฐานก็ไม่ได้พี่ก็ไม่รู้ทุกคนก็คิดยังไงกันแต่สำหรับของพี่ให้อภัยกัน ทำไมเราไม่เกลาตัวเองก่อนที่เราจะไปเกลาคนอื่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย